เตรียมเปิดตัว realme 9i 5G ที่ไทย วันที่ 18 สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Dimensity 810 รองรับ 5G รุ่นแรกในซีรีส์ i บนบอดี้เพรียวบาง มาพร้อมสีทอง Metallica Gold สุดพรีเมียม ล่าสุดทาง realme ประเทศไทย ก็ได้เผยถึงวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่น realme 9i 5G ออกมาแล้วครับ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ พร้อมยังได้เผยฟีเจอร์เด่นอีกด้วยครับ โดย realme 9i 5G มีฉายาว่า The 5G Rockstar ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 810 รองรับเครือข่าย 5G เป็นรุ่นแรกในตระกูลซีรีส์ i นะครับ ที่มีผลการทดสอบมากกว่า 3.85 แสนคะแนนเลยทีเดียวครับ จาก AnTuTu Benchmark ที่มาพร้อมตัวเลือกสี Metallica Gold ใหม่ล่าสุด ที่มีบอดี้เพรียวบาง สมาร์ทโฟน realme 9i 5G เตรียมที่จะเปิดตัวประเทศไทยในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ พร้อมกับรุ่น realme Narzo 50i Prime อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ